นี่คือสภาพของบ้าน ที่อยู่มาอย่างเน่านะฮะ แต่วันนี้มันถึงเวลาเปลี่ยนแล้ว ผมก็เลยเอาพี่นัทมา
อันนี้ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วพี่
โอเคว่า
อ่ะ
ว่าจะใด
ผมอะอยู่ที่นี่มายี่สิบปีแล้ว
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวสภาพเนี่ยก็จะเห็นเมื่อกี้แหละ
อ่า
มันเต็มไปหมด ถ้าผมมีบ้านอยากจะทำบ่อ ผมต้องคิดอะไรบ้าง
อ่า
เอาให้มันปลอดภัยนะพี่
โอ้โหเนี่ยโอเค อ่ะกว่าเราดีไซน์เขาเลยแล้วกัน พี่
ตรงนี้น่าขุดนะพี่นะ
เออใช่
พื้นที่ค่อนข้างกว้าง
พี่ไม่กว่าจะเอาบ่อเหลี่ยมหรือบ่อ free form
เอา free form ดีกว่า
ให้พี่ให้พี่เริ่มคิดต่อนะ พี่อ่ะเมื่อกี้โต้ถามบอกว่าเริ่มอะไรบ้างพี่ว่าหนึ่งเอาเอาระยะก่อนพี่พี่มองพี่คำนึงถึงอ่ะอันดับแรกระยะก่อนนะครับแล้วก็ แล้วก็ทางน้ำไหล ไม่รู้โต้อยากได้น้ำตกไหมหรือจะเป็น
อืม
อืม
น้ำคือคือบางบ้านไม่ชอบน้ำตกบางบ้านก็ต้องดูเพื่อนบ้านด้วยว่าแบบสมมติน้ำตกมา
ใช่
เสียงดังไหม
มีเสียงเขาจะด่าป่ะ
ใช่ของผม
ถ้าอยากได้เงียบงั้นตัดน้ำตกออกตอนแรกอ่ะพี่คิดจะเอาน้ำตกวางไว้ตรงนี้แต่ถ้าเกิดสมมุติไม่มีน้ำตกอ่ะมันมันเวลาบ่อมันมีหัวเจ็ตก็ได้ใช่ไหมกว่า
ค่ะ อืม โปรเจกต์ได้ค่ะ
เออ
หรือว่าน้ำตกที่มันเงียบๆที่มันกระทบน้ำน้อยๆดีไหมอ่ะ
เออ เขาเรียกว่าก็ก็ไม่สูง
ใช่เอาแบบไม่สูงมากจะได้ไม่เสียงดัง
ก็ไม่สูง จะอันอันอันนี้หลักฮวงจุ้ยเอ่อคนที่ดู อี พี นี้อยู่อาจจะต้องไปไปเช็คดูหน่อยพี่พี่จำไม่ได้ว่าน้ำตกแม่งต้องหายเข้าบ้านปะวะ
น้ำตก ต้องต้องหันเข้าบ้านค่ะ
นั่นคือพัดเงินพัดทองมาใช่ไหมไม่ไม่ใช่พัดพัด
ใช่ค่ะ ไม่ใช่พัดออก
พัด
ไม่ให้หันหน้าออกให้หันเข้าบ้าน
อ๋อโอเค จุดกำหนดอะถ้าสมมุติบ่อน้ำตกอะส่วนใหญ่อะน้ำตกมันจะพัดอะแล้วมันวิ่งไปหา skimmer
ค่ะพี่นัท
ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นะคือบ่อจะเป็น free form หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยส่วนใหญ่น้ำมันจะพัดไปทางเดียวถูกปะ
อืม
แล้วก็แล้วก็เพราะฉะนั้นอ่ะอันดับถัดไปที่ต้องคำนึงคือบ่อกรองไง
อ๋
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะว่าบ่อกรองปั๊บเนี่ยส่วนใหญ่บ่อกรองเนี่ยมันจะมีฝาปิดใช่ไหมกว่าแล้ว
อ
เอาไว้
แล้วส่วนใหญ่ถูกเอาไว้นั่งดูแล้วก็บ่อกรองเนี่ยเวลาเขาเปิดออกมาเนี่ยเพื่อล้างพูดง่ายว่าบริเวณนั้นน่ะมันต้องเป็นบริเวณแฉะ
นั่งดู อืม
ลืมพูดไปอีกเรื่องนึง ปกติกว่าดูบ้านลูกค้ามันมีเขาเรียกบ่อขุดกับบ่อยก
ค่ะพี่นัท
เออหรือบางบางทีกึ่งขุดกึ่งยก อย่างเงี้ยโต้อยากได้แบบไหน
ผมมาอยากได้กึ่งยกอยากได้มีขอบ
ถามเลย
อืม
อ่ะพูดง่ายว่ามีพูดง่ายเอาตูดไปนั่งอย่างเงี้ยแล้วก็อย่างงี้ได้ถูกป่ะ
ใช่ เพราะว่าหนึ่งเลยอ่ะผมกลัวว่าฝนตกกับน้ำมันเออน้ำมันล้นผมกลัวอะไรมันจะเข้าบ่อ
เออเพราะว่าน้ำเข้าได้
อันนี้พี่เห็นด้วยนะก็คือพูดง่ายว่ากึ่งกึ่งกึ่งขุดกึ่งกึ่งยกถูกป่ะ
อืม
ค่ะ
เพราะนั้นอ่ะมันอาจจะสูงสักประมาณนี้ถูกป่ะสูงขึ้นมาสักประมาณนี้ไม่เพราะอะไรป่ะเพราะเมื่อกี้พอเราพูดกันถึงบ่อกองเนี่ยพี่ก็นึกออกแล้วว่าอ่ะบ่อกองแม่
อ่าใช่ครับ
โซนอยู่ตรงนี้
งประมาณนี้ อ่าแล้วก็เห็นพูดง่ายว่าเห็นไอ้ท่อรางน้ำฝนเขาอะ ถ้าถ้าสมมุติว่ามันเป็นไปได้เวลาคือปกติอะคืออย่างเงี้ยที่ที่ที่เมื่อกี้บอกว่า ขุดหรือยกเนี่ยเหตุผลก็คือว่าสมัยก่อนนางวาจำได้ไหมไอ้บ่อเก่าเราอะเราเคยทำบ่อยก
จำได้ค่ะ
ข้อดีของบ่อยกก็คือว่ามันมันจะทำท่อเดนข้างล่าง แล้วมันแค่ไขก๊อก
อืม
แล้วมันก็เดนออกไปเลย
ค่ะ
แต่ถ้ามันเป็นบ่อขุดอะการที่เวลาเราล้างกองอะเราจะต้องเขาเรียกว่ามันจะต้องมีซ้ำคือบ่อ
ต้องมี ให้มันได้นี่น้ำมันดูดเข้าได้หมดเกลี้ยง
อ่า ถูกเวลาอันนี้พูดถึงสะดือบ่อในบ่อกองนะว่าเวลาสมมุติว่าเขาเรียกเวลาเขาชักท่อน้ำอ่ะชักท่อน้ำแล้วมาอยู่ช่องสุดท้ายแล้วดูดออก
เคลียร์ล้างได้ง่าย ค่ะ
แต่ถ้าสมมติอย่างเงี้ยอย่างอย่างของโต้เนี่ยมันเขาเรียกกึ่งขุดกึ่งยกเนี่ยเออตรงนี้ก็ได้
เนี่ยท่อน้ำทิ้งมันอยู่นี่อยู่แล้วแสดงว่าตอนเราหาบ่อเราก็ควรดูว่าตรงไหนมีท่อน้ำทิ้ง
ตรงนี้ก็ได้ ถูก
ระบายน้ำได้ง่าย
ตรงไหนมีจุดปล่อยน้ำได้
ถูก ถูกซึ่งเนี่ยอันเนี้ยมีอยู่แล้วพี่มองบอกว่าไม่รู้ว่าเอาหาแย่มันจะได้ไม่ต้องไปไกลแล้วไม่เลอะเทอะนึกออกไหม
อืม อ่า
แล้วเนี้ยเขาก็มีจุดน้ำดีอยู่อ่ะคราวนี้พอพูดถึงจุดน้ำดีอันนี้โคตรโคตรโคตรต้องระวังเลยนะโต้มีถังน้ำไหมที่บ้านหมายว่าแท้งน้ำ
มี เดี๋ยวต้องไปดูว่ามันควรจะเป็นยังไง
ไกลไหม
อันนี้แหละพี่นัทคือ
ครับ อ่ะ
reservoir น้ำผม
ครับเออเอางี้ก็คือพูดง่ายๆว่าน่าจะเป็นคือประปาเข้ามาเก็บตรงนี้ถูกป่ะแล้วก็ไอ้นี่ก็ก็ดูดเข้าบ้านไปถูกป่ะ
ใช่
อันนี้หลักๆคืออย่างนี้อันนี้พี่แนะนำว่าอย่างเงี้ยที่บอกบอกว่าเรื่องถังเก็บน้ำเนี่ยเหตุผลก็คืออย่างเงี้ยถ้าเกิดสมมติเกิดมันอะไรฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยสมมติเช่นแม่งบ่อเน่าปลาไข่อะไรสักอย่างเนี่ยที่แบบต้องเปลี่ยนน้ำทั้งบ่อเออคืออาจจะไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าจะต้องปูดไปครึ่งบ่อได้หรือไม่ก็ล้นน้ำด่วนๆได้แล้วก็อีกอย่างมันมีเรื่องคลอรีนด้วยก็คือว่าถ้าอย่างเงี้ยคลอรีนหมายว่าสมมุติว่าถ้าเกิดโต้ควรจะมีกองคลอรีนตั้งไว้ตรงนี้เอากองกองก่อนก่อนเข้าแท้งเกิดสมมุติเจอฉุกเฉินขึ้นมาปั๊มจากแท้งเนี่ยลงบ่อไปเลยอย่างเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยคนที่ขุดบ่อใหม่ๆคิดตรงเรื่องนี้ด้วยฮะคือเพราะเพราะว่าก็เนี่ยกองคลอรีนคุณต้องซื้อตัวหนึ่งแล้วแต่แต่ถ้าเป็นไปได้ถามว่ามีแท้งก็ไม่ผิดนะคือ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 มีเยอะไหมก่อนไม่ผิดนะเออกว่าเมื่อกี้พี่
อืม อืม อื ม อ๋อ เออใช่ไหม
ค่ะ
ดูไอ้พวกน้ำเข้าแล้ว
อ
ทางน้ำออกืดูแล้วนะอันนี้เราไม่พูดถึงตัวปลานะบ่ออย่างเดียวเลยความมองเลยเห็นต้นไม้นี่เสียดายเหมือนกันนะถ้าจะตัดทิ้งหมดอะ
ม ใช่ หนูว่าต้นไม้ให้ยังอยู่ดีกว่าแต่ว่าอาจจะรูปแบบบ่ออาจจะทำตามโค้งต้นไม้
เออ โอ้โหอันนี้ต้องใช้คนออกแบบไหมเพราะว่าเพราะว่าอะไรป่ะเพราะว่าถ้าตามโค้งเนี่ยจำไอ้ไอ้คาเฟ่ที่เราไปกินวันนั้นได้ป่ะ
ใช่ใช่ จำได้ค่ะพี่นัทเขาก็จะเป็นอารมณ์แบบนั้น
เออแต่พี่ว่าแม่งดีนะแต่อันนั้นอาจจะต้องใช้คนออกแบบนะแต่ถ้าสมมุติถ้าเหลี่ยมๆมันก็ง่ายนะแต่แต่ถ้าเหลี่ยมๆเนี่ยมันตรงไปตรงมามันก็อาจจะเสียทัศนียภาพพวกนี้ไปเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ อืมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ต้องระวังก็หลังคา
เออ เออ
ถ้าไซส์บ่อแบบต้องดูว่าอยากทำไซส์ประมาณเท่าไหร่
โต้อยากได้กี่พี่ดูหน้าตาแล้วพี่ว่าสามสิบตันเป็นไปได้ลึกแม่งเมตรห้าสิบแล้วกันนะ
อืม
สามสิบตันก็มันอยู่นะ
เดี๋ยวนะเป็นไปได้เพราะเพราะพี่กำลังไปมองเรื่องก่อสร้างอย่างสมมติถ้าสามสิบตันเนี่ยอ่าก็ไอเขาเรียกผนังเขาอาจจะหนาประมาณนี้อย่าลืมเวลาขุดต้องขุดเผื่อ
ค่ะ
อืม
พี่คิดแบบไม่เข้าข้างตัวเองมากเอายี่สิบแล้วกัน
อืม
ยี่สิบกว่ามองว่าควร
ทำไหม
ควรจะคืออย่างเงี้ยหลังคาอันนี้ต้องถามผู้ดูคือคนเลี้ยงอ่ะถ้าหลังคาต้นไม้อ่ะมันมันรับมันจะมันต้องรับความเสี่ยงเรื่องอ่ะโอเคอุณหภูมิอย่างที่บอกอาจจะสวิงแต่มันก็มีต้นไม้ช่วงช่วยกรองแสงแล้วก็ป
อืม อ่า
ลามันก็จะได้แดดแบบธรรมชาติธรรมชาติแต่ก็มีความเสี่ยงอย่างที่บอกลงตกมาในใบไม้ก็ลงถูกป่ะ
เน่าหมดใช
ใช่ค่ะ
อ่าก็ปลามันไม่ป่วย
่
ก็อยู่ที่ว่าเลี้ยงกี่ตัว เวลาขุดบ่อตามใจคนเขาเรียกอะไรว่าคนดูปลาว่าว่าอยากได้อารมณ์ไหนเมื่อกี้ที่โต้บอกอยากได้เงียบอยากได้น่าจะเป็นอารมณ์สงบสงบแล้ว
ใช่
ฟิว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 มีมีเสียงนกอะไรประมาณอย่างเงี้ยมีแมวมามาเล่นหัวกับปลาหน่อยอะไรเงี้ย
เออ เออเนี่ยเห็นภาพนะแต่คือที่ผมสงสัยก็คือสมมุติทำบ่อกันอะอย่างที่พี่ๆทำกันมานานไหมแล้วมันต้องแล้วมันต้องลงอะไรบ้างถึงจะเป็นบ่อที่แข็งแรง
อ่าฮะ เออ อ่ะ โอเคอันนี้อันนี้มางานวิศวกรรมนิดนึงแล้ว
ได้
ก็หลักๆเลยก็คือว่าบ่อต้องบอกงี้ก่อนฮะพื้นดินเนี่ยมัน ทุกที่มันเป็นดินเนี่ยเนาะเวลาสมมุติเวลาฝนตกฝนอะไรอย่างเงี้ยดินมันจะยุบตัว มันที่เขาเรียกว่าทรุดเพราะฉะนั้นเนี่ยนึกง่ายๆตัวบ่อต้องแข็งแรงตัวบ่อหมายว่าคิดง่ายๆเลยเหมือนเราเอากล่องเหล็กอะ
อืม ค่ะ
ยัดฟับลงไปอะเพราะฉะนั้นตัวบ่อมันแข็งแรงมันก็เลยเป็นที่มาของว่าเออเขาจะต้องมีการผูกเหล็ก นึกออกมาผูกเหล็กแล้วก็เทปูนนึกนึกภาพเหมือนเราเอากล่องอะไรแข็งๆอะแล้วยัดเสื้อลงไปบนดินเนี่ยเวลาเวลาทำเขาก็ต้องตักดินออกไปก่อนแล้วก็ลืมไปมันมันเอ่อมันจะต้องฝังเข็ม
อ๋อ
อืมอันนี้สำคัญนะ
เข็มเนี่ยที่เมื่อกี้เมื่อกี้พูดถึงดินยุบเพราะว่า ต่อให้ถ้าเกิดตัวบ่อแข็งแรงเนี่ยแต่สมมติไม่มีเข็มเนี่ยเข็มมันคิดง่ายๆมันเหมือนหวีอะกว่าเหมือนหวีอะเราทำหวีอะเป็นเสียบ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 ลงไปอะ
อืมการซุด
คือเข็มถูกเพราะมันก็กันกันว่าสมมุติว่าดินมันจะ
อ๋อ
เคลื่อน
เคลื่อนไหวเนี่ยมันก็จะไม่เคลื่อนไงหรือถ้าเกิดสมมุติมันเคลื่อนจริงๆเนี่ยบ่อมันจะเคลื่อนไปทั้งตัวบ่อมันจะไม่แตก
อืมเข้าใจเลยใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ย จุดสำคัญคือหนึ่งเข็ม สองเนี่ยไอตัวผนังบ่อที่จะต้องผูกเหล็กแล้วก็เทปูนที่เขาเรียกว่าเทเทผนังไงคือคือมันจะต้องเป็นเนื้อเดียวกันนึกออกว่าเวลาทำเพราะฉะนั้น อีที่มันยากมันยากนี้แหละพอพอเวลาทำเนี่ยเพราะนั้นอ่ะคนที่เขามาทำบ่อเนี่ยเขาก็จะต้องขุดออกไปก่อนแล้วก็คำนวณเรื่องเข็มความแข็งแรงว่าไอ้อย่างนี้เมื่อกี้บอกบ่อยี่สิบตันใช่ไหมก็ต้องมานั่งคำนวณว่าเข็มยาวเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่จุดๆๆแล้วก็พื้นที่ดินแถวไหนเข็มเนี่ยต้องบอกอีกอ่ะไม่ไม่ลงไปลึกนะเอาคร่าวๆก็คือว่ามันจะมีไม่ ไม่ยาวไม่ยาวก็คืออาจจะปักไม่ถี่ก็คือหรือหรือเข็มสั้นก็ถี่อันนี้มันขึ้นอยู่กับคุณสมบัติเนื้อดินอ่าบริเวณนั้นด้วยอะไรประมาณนี้เพราะนั้นรวมๆแล้วเนี่ยอ่ะเอาง่ายๆมันคนทำบ่อจะเสียเวลากับเรื่องนี้อ่าพี่ตีให้เดือนหนึ่งไงนับจากวันเริ่มลงมือนะอ่ะตีให้เดือนหนึ่งแล้วก็ที่เหลือมันจะเป็นแค่เรื่องกั้นกรองแล้ว
โอ้โห อืม
ค่ะ
อ่ากั้นกรองแล้วก็ไอ้ที่คุยกันเมื่อกี้ว่า อ่าจะ ล้นน้ำอะไรเงี้ยอันนี้อยู่ที่ดีไซน์แล้วเช่นถ้าเกิดเมื่อกี้เรากองอยู่ตรงเนี้ยเราก็ต้องมานั่งดูกันแต่ส่วนใหญ่พี่สี่ช่องอย่างน้อยนะ
ค่ะพี่นะช่องกองสี่ช่อง
สี่สี่สี่ช่องก็คือว่า
ช่องปั๊ม
อ่าอ่ามีปั๊มมีมีวัสดุ มีอ่าช่องน้ำเข้าอันแรกถูกป่ะ
อืม
ช่องปั๊มส่วนใหญ่จะมี ยู วี อยู่ในนั้นด้วย
ค่ะ
ครบพร้อมเลยประมาณนี้แล้วก็
อืม
อีกอย่างที่ต้องคำนึงก็คือพวกวัสดุปิดฝากรองส่วนส่วนใหญ่ส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่เหมือนกันไม้คือคำว่าส่วนใหญ่อะแต่ไม่จำเป็นจะต้องไปไปไปเหมือนส่วนใหญ่ก็ได้นะหรือเนี่ยให้ไอเดียอีกอันลองไปดูคือถ้าเกิดเราอาจจะเห็นพวกบ่อเหลี่ยมๆแต่อย่างโต้เนี่ยมาสาย
ฮะ
art เนี่ยบางทีอาจจะไปดูพวก landscape ก็ได้แต่แต่ครั้นี้ถามว่าแดดเพราะว่าแบบมันมีมันมีแบบเวลาดูปลาไงแดดเช้าแดดบ่ายจริงๆอ่ะถ้าเลือกได้ถ้าเลือกได้
แต่เช้าอ่ะ
เอออยากได้แดดเช้ามากกว่าจะดูปลาสวยปลามันไม่โดนแดดเช้ามันไม่ร้อนเท่าแดดบ่ายนะฮะแต่แต่ถ้ามันเลือกไม่ได้อะสมมติพื้นที่มันมีให้ขุดได้ตรงเนี้ยก็ต้องเอาตรงเนี้ยจะให้ทำยังไงถูกป่ะก็คือหนึ่งอะเลือกเลือกที่ทานแดด
จริง อืม
ค่ะพี่นัท
สอง สองเอ่อเมื่อกี้อะไรนะเลือกรูปแบบใช่ไหมที่กวางถามเมื่อกี้ว่า
รูปแบบใช่
จะเหลี่ยมหรือจะ freeform นะแล้วก็สามเนี่ยไอ้ทิศทางน้ำที่สำรองน้ำอ่ะเพื่อที่จะไปเลือกตำแหน่งบ่อกอง
เออ ทิศทางน้ำดีน้ำทิ้ง
อันนี้สำคัญมาก
อ่านะแล้วก็ห้าอันอันนี้ผมไม่พูดเรื่องดีไซน์เลยนะคือกำหนดพวกนี้คือ concept ก่อนแล้วค่อยไปให้คนออกแบบอ่ะเขาไปดีไซน์อีกทีในรายละเอียดแล้วก็เมื่อกี้อะไรนะเครื่องสำรองไฟ
ค่ะ
คือก็หาตำแหน่งติดตั้งเครื่องสำรองไฟแล้วก็ เอ่ออีกอันนึงพื้นที่ กักปลา
เออเราไม่ได้เคยคิดเลย
พื้นที่กักปลา
เออพื้นที่กักปลา
เนี่ยขนาดคนจะทำมันยังจะลืมเองเลย
อ่านี่พื้นเนี่ยอย่างเงี้ยมามองเนี่ยลงรถนี่แหละถ้าพ่อให้จอดใช่ไหมถ้าพ่อให้จอดก็จอดไปนะครับเอ้ยไม่ใช่ก็พ่อให้พ่อพ่อไม่พ่อให้พ่อให้เอารถออกได้ก็วางเนี่ยบ่อยงบ่อยางอยู่เงี้ยแหละ
เช่นพบกูบอกล้นหน้าหมู่บ้านแล้ว
ใช่ไงบ่องอกไปขนาดนั้นเนี่ยสมมุติบ่อบ่อยางงอกไปก็เพราะมันก็ต้องมีพวกปลาป่งปลาป่วยหรือปลาที่มาใหม่อะไรประมาณนี้ด้วย
ล้มล้ม ใช่
เออฟาร์มใหม่ช่วงนี้ก็เข้ามาดูปลาได้ปกตินะคะ
เออ
แล้วก็เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับ เออเดือนหน้าซีซั่นใหม่
ซีซั่นใหม่ อืม
กำลังจะเริ่มนะคะ ยังไงก็
วันวันที่เท่าไหร่นะไปอ่ะ
ตั้งแต่วันที่ สิบสองถึงยี่สิบสอง ค่ะ ติดตามที่ห้อง
ตุลา อืม
ไลน์ได้เลย
อ่า
ใช่
อย่าลืมกันนะครับก็ subscribe ก็ไม่ลืมกันนะห้องไลน์ก็นี่ตาม คิว อาร์ code ขึ้นเลยแล้วก็ตอนนี้ search search Google ก็เจอเนาะ
เจอค่ะ
พหลโยธินพหลโยธินหกสิบสี่เนาะก็ประมาณนี้ก็โต้ได้ไอเดียแล้วเนาะ
ได้เหลือแต่เงินแล้วตอนเนี้ย
เนาะ อ่ะขึ้นเมื่อไหร่เฮ้ยมันนี่เขาไปกันเดือนหน้าแล้วนะเว้ยเอ้ยแต่เดี๋ยวก่อนไปเดือนหน้าเนี่ยปลามันเข้า
รับจริงๆก็
รับจริงๆธันวาเนาะ
ใช่ค่ะกลางกลาง
ไป
อืม
ธันวา
กลางๆธันวารับจริงๆหมายว่าหมายว่าปลามาลงเมืองไทยกักเสร็จเรียบร้อย
เอาก็ยังทันนะ
เออบอกเมื่อกี้พี่บอกเดือนนึงใช่ไหม
เออ
แต่แต่เดี๋ยวเดือนนึงไม่รวมจองคิวนะ
อ้าวเออว่ะ
ถ้าถ้าเอาเจ้าดังๆนี้แม่งนับจองคิวนี่คือเดือนนึงนี่หลังจากที่เขาเข้ามาหน้างานนะพี่ให้ประมาณเดือนนึงอะอย่างเร็วสามอาทิตย์
อืม เนาะไป
อย่างเร็วสามอาทิตย์โอเคงั้นก็ประมาณนี้นะ อี พี นี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันนะครับสวัสดีครับ